สวัสดีครับผมพบกับ The OTV นะฮะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Trove อีกเช่นเคยนะครับผม <coughs> โทษทีเป็นหวัดคือสำหรับ part นี้เป็น part สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วนะฮะ สุดท้ายของมังกรประเภทไข่นะฮะ จาก3ตัวนะก็คือมังกรบล็อกนะ มังกร อินฟินิออนนะฮะ แล้วเหลือตัวสุดท้ายคือมังกร pinata นะฮะ มังกร pinata เป็นยังไงนะฮะ ผมจะเริ่มทำการรีบซื้อไข่อย่างด่วนเลยนะครับผม ครับ รู้ไหมฮะ กว่าผมจะได้เนี่ย ทั้งหน้าเนี่ย ผมต้องย้ายฟักนะฮะ คิดสภาพดูเนี่ย ฟักทั้งหมดเนี่ย มันอยู่นี้ แล้วพอผม แล้วมันมีชิ้นส่วน นิดๆหน่อยๆในเนี้ยนะ ผมก็ต้อง ไปเข้าขับหนึ่งนะฮะ สร้างขับขึ้นมาแล้ววางกล่องวางกล่องวางกล่องนะ เก็บของให้หมดนะ แล้วตอนนั้นนี่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าฟักมันล้นตัวมากนะฮะ เนี่ยแล้วผมก็ต้องทยอยเอามาใส่ในกล่อง personal chest นะฮะ เพื่อให้มันซื้อขายได้อะเพราะว่าเอามาใส่ในกล่องขับมันไม่ใช่ของเรานะ ก็อันนี้ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆคือให้คำนวณเวลาจะซื้ออะไรที่เป็นของแบบใช้ฟักเยอะๆแล้วมันซื้อเป็นเมกะฟักไม่ได้ แนะนำให้คุณนับช่องไว้เลยฮะ ดูช่องว่ามันมีพอหรือยังนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าของผมเนี่ยไม่มีพอแน่นอนนะ เพราะว่ามันมีทั้งเกมทั้งอะไรต้องย้ายของเข้ากล่องขับนะ ให้แนะนำให้สร้างขับเอง หรือหากล่องที่ คิดว่าไม่มีคนมาแย่งเราได้นะฮะ เอามาพักไว้นะ เนี่ย กล่องพวกเนี้ยมาพักของไว้ ของที่ไม่จำเป็นนะฮะ ไม่ใช่ที่มันย้ายได้ ไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นนะ แล้วก็สำหรับมังกร pinata นะฮะ มันก็คือไข่ต้องใช้ อะไรบ้างเอ่ย เดี๋ยว ลองมั่วๆไปก่อนนะ เนี่ยจาก ประมาณ 740,000 นะฮะ ไว้ไหนวะ <coughs> ไปขับก่อน นะฮะ <laughs> ไปขับก่อนนะฮะ ผมก็เอามาใส่ไว้ในนี้นะ โอ้ นี่ไง 740,000 นะฮะ แล้วก็กลับนะฮะ บ๊ายบาย เฮ้ย ไม่บาย นี่หว่า ของยังอยู่ครบเลยสัตว์ <laughs> เกือบแล้ว เกือบแล้ว นะฮะ เป็นขับสำหรับพักของนั่นเองนะฮะ มาปั๊บนะฮะ จริงๆเราจะเอาเข้าเตาถลุงเลยก็ได้นะฮะ เนี่ย วัสดุอุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะ แล้วมันยังมีอีกนะฮะ มีอีก มีอีกนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ เดี๋ยวผมขอเช็คดูก่อนนะ มังกรนี่มีชื่อว่ามังกร <laughs> panatea ไม่ใช่ pinata ไอ้บ้า เอ้ย ไม่ใช่ panatea นะ panatea นะฮะ เธอจะ เห็นปาร์ตี้ จุดจบของปาร์ตี้อะไร นะอุปกรณ์เขามี dragon coin 300 อันนะ ฟักประมาณ 25,000 นะ party animal นะ แล้วไข่ dormant pinata egg เอ dragon egg ซึ่งไข่เนี่ย โอกาสที่จะได้นะฮะ เดี๋ยว มันไม่ได้วะ ปาร์ตี้อ๋อ ลืมตัว R ก็เขียนตามชื่อมันเลย Party Animal นะฮะ ช่างแม่งเอาอันที่ถูกที่สุดนะฮะ ผมไม่สนเรื่องจนไม่จนนะ ตอนนี้กูอ้าวชิบหายแล้วกู <laughs> เอ้า แล้วก็ <coughs> โอ้ย คุยวัด ตอนนี้ก็มีแล้ว คือจนในทีเดียว จากที่มี 740,000 ฟักอะตอนนี้ไม่มีเลย ไอ้บ้า <laughs> ลงทุน <coughs> เพื่อ Magic Fire <coughs> ก็อันนี้ก็มีครบแล้วฮะ Party Animal นะฮะ มี5อันนะ ซึ่งจริงๆมันใช้แค่1นะฮะ คุณจะไปหาจากไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเปิดกล่อง Chaos Chest หรือเชาเชสนะฮะ หรือแล้วก็มีโอกาสได้ยากมาก ซึ่งแน่นอนว่าไข่ dormant pinata เนี่ยมีโอกาสได้ก็คือ ไปทำกิจกรรมปาร์ตี้ pinata นะ โดยเขาจะปาตุ๊กตาปาร์ตี้อย่างเงี้ยแล้วก็ทำลายนะ ซึ่งของที่ได้ก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นหมวกนะฮะ pinata head นะฮะ ฟักแร่ต่างๆนะฮะ ซึ่งแน่นอนถ้าโชคดีก็คือเราจะได้ dormant pinata แล้วก็เมาส์นะฮะ แต่โอกาสแค่ตัวเดียวคงไม่พอนะ คุณอาจจะถ้าคุณอยากได้เนี่ย คุณก็ปั๊ม mastery rank ให้ถึงอันดับแรกเลยฮะในอันดับหนึ่งของเซิร์ฟก็คือ บูลลี่นะฮะ บูทีวาย เนี่ยไม่ท็อกก็บูทีวายสามคนเนี้ยโกดี้ท็อกบูทีวายเนี่ยสามคนเนี้ย <coughs> ไม่ว่าใครเนี่ย แม่งก็ขึ้นอันดับหนึ่งตลอดเลยอ่ะ คือแบบมันรวยอ่ะ เข้าใจไหมคือ พอมาวันจันทร์6 โมงเย็นปุ๊บกดรับ พอเข้าเกมปุ๊บกดรับ พอแรงตกปุ๊บก็หาเมาส์ที่ไม่มีมาเรียนรู้นะ เป็นไง สบายนะ แล้วก็เอาไอ้พวก ไอ้ party animal เนี่ยไปขาย รวยเละบอกเลย999ตัว หรือจะเอาไปปาเล่นเอง หรือจะเอาไปขาย หรือจะเอาไปปากับเพื่อน โอ้โหแบบ ระบบเนี่ยผมไม่ค่อยชอบตรง leaderboard นะ เพราะว่ามันได้ คนที่มีมันก็มีมั่งคั่งอ่ะ คนที่ไม่มีอะไรเลยมันก็ไม่มีอ่ะ ใช่ไหมมันทำให้คนเล่นเก่า เอ้ยคนเล่นใหม่ไม่อยากเล่นนะ คนเล่นเก่าก็อยู่เรื่อยๆนะ ซึ่งไม่รู้ประโยชน์จะคืออะไรเหมือนกัน ถ้าจะสร้างแรงกระตุ้นนี่ผมว่าก็ไม่โอเคนะ แรงกระตุ้นให้แบบหาแบบหาของดีๆมาเข้าตัวไงอ่ะของจะมีอะไรนะ แล้วก็นครนะฮะ ฟลัก 25,000 จริงๆผมมี 30,000 กว่าเนี่ย 30,468 ไอ้60 65 3465นะ แล้วก็ The Man เอ้ยแล้วก็นี่ Party Animal นะฮะ แล้วก็ The Man pinata นะ Dragon Egg นะ เป็นไข่มังกรนั่นเองนะ ของจะมีประมาณนี้เนี่ยตามนี้เลยนะ ใครหาไอ้ตัว Dragon คูริโวไม่เจอก็ไป hub นะ กด H ค้างไป hub คุณจะเห็นมังกรนะเดินหาแถวๆนั้นแหละเดี๋ยวก็เจอนะมันจะอยู่ใต้ดินหน่อยนะก็คลิปนี้ที่สุดท้ายนะนี่มังกรอิมาต้านะมังกรรูดิเนียส่วนไอ้พวกนี้เนี่ยผมค้าไปหมดแล้วคงไม่จำเป็นต้องทำสอนหรอกมั้งนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ผมจะทำการคราฟ <coughs> โอ้ย <sighs> ปล่อยลมปราด <sighs> ใครได้มีสเต็ปซิลให้กูหน่อยไหมเนี่ย ไม่มีใครสักคนในบ้านเลยนะกดขาบแล้วเว้ยโย่นะ ก็สำหรับMagic Find ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ <coughs> 1,887 นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองย้ายของจากตัว Shadow Hunter เนี่ย ไปเอาแหวน Magic Find จาก Candy นะฮะมา จริงๆแล้วผมพอดี Shadow Hunter ผมไม่มีจัมป์ไง มีแต่คิดว่าเข้าฮิตกับธนูนะ ผมก็เลยไม่สามารถที่จะชิบหายแล้ว เฮ้ยปุ๊บ ไม่ทิ้งครับผม <laughs> ไม่งั้นนี่กูแบบ โอ้ยอีกนานนะกูจะหาได้นะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะ Magic Find ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 2,028 Magic Find นะ ซึ่ง Magic Find ที่เต็มตันที่สุดนะ ก็คือ เมื่อผมเรียนรู้panatea ไปแล้วนะ ก็ พาติเฟอร์นะ เรียนรู้เลยยูฮูนะ Magic Find จะเพิ่มเป็น 2,128 นะฮะ ใช่หรือเปล่า 2,128 Magic Find นะ คือ Magic Find ที่สูงสุดของคนที่เล่น Trove <coughs> ทำได้นะณ patch นี้นะ ปัจจุบันนี้นะ คือ Magic Find สูงสุดที่คนที่จะเล่น Trove เนี่ยสามารถทำได้นะฮะผมก็เป็น ก็รู้ทั่วไปนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ที่ทำอะไรนะ ผมก็เก็บไว้แล้วกันนะ รอปาร์ตี้นะฮะ เพราะว่ามันก็จะเห็นแก่ตัวไปไง เอ๊ะ <laughs> มันจะเห็นแก่ตัวไปหน่อยไง ก็คือถ้าผมแบบ <coughs> ปาคนเดียวอะแล้วเพื่อนก็ไม่มีไม่แล้วคนอื่นๆก็ไม่มีโอกาสได้เลยนะมันจะเป็นอะไรที่ ดูแลดูเห็นแก่ตัวนะฮะ ก็เป็นว่าประมาณนี้ อ่ะ ในเหตุผลที่ผมไม่ยอมใส่แหวน Magic Find ทีเนี่ยธนูมันผมใส่ critical hit ไปไง เราจะลองดูกันว่า Magic Find เต็มๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะโดยผมที่จะใช้มังกร panatea ไปแล้วกันนะ panatea เป็นยังไงนะเป็นอย่างนี้นะฮะ จำมีเท่าไหร่วะเนี่ยลืมเช็คนะฮะ ก็สำหรับใครอยากเห็นผมเล่น Battlefield ผมบอกเลยเล่นกระโหลกมากนะ ผมไม่ค่อยจะคุ้นชินกับเกม FPS เท่าไหร่นะผมชอบบุคคลที่3มากกว่า ไม่รู้เป็นไรเนี่ย จำมีอะไรวะ จำมี18จำจะไหวไหมเนี่ย ไม่ออโต้ดูมูสปีดรันนะ อยากเข้าบ้างอะแต่น่าเสียดายนะที่ผมไม่สามารถ <coughs> มี power rank ที่แบบที่เขาต้องการได้นะการยิงก็จะเป็นอย่างนี้ ตุ้ม ตุ้ม กดค้างมันก็ไม่มีอะไรนะมันก็แค่เล็งนะไม่เหมือนกับมังกรบล็อกมังกรบล็อกผมว่าโอเคกว่า นะ โอ้โห เนี่ยบ้านรวยระเบิดเอาระเบิดไม่มีเอา จำไหวไหมเนี่ย หวังว่าผมคงจะไม่ตายก่อนนะเพราะว่าปกติผมจะใช้เมาส์และ Berserker นะ เรียบร้อยนะ เปิดมาไม่ได้เหี้ยอะไรเลยฮะ ไปดันต่อไป อ้อมๆหน่อยดีกว่าไม่อยากเข้าดันใหญ่โดยตรงนะ เข้าแล้วเหมือนจะตายง่าย <laughs> เพราะว่าตัวนี้มันแบบ มันไม่มีการรีเลือดอะไรทั้งสิ้นนะเพราะว่าผมใช้ เมาส์ที่ว่าช็อกอะ ช็อกไม่ละมึง Magic Find เพิ่มมาแต่ว่ามันไม่มี buff อะไรในเวลามอนตายนะทำให้แล้วก็ damage จะน้อยลง ผมก็ไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่ แต่ก็จะลองทำให้ดูว่า Magic Find เยอะเนี่ยฟาร์มสัก 2-3 ดันจะเป็นยังไง ผมว่ามัน drop ยากนะ ยิ่งมีเยอะผมว่าอาจจะโอกาส drop นี่จะยากแต่ว่าเวลา drop ทีอ่ะมันจะได้ของดีไง ประมาณว่ามัน ลำบากกว่าเดิมอ่ะ เนี่ยได้มาแล้วไง item ดำแม่งไม่มีเหี้ยอะไรดีเลยสัตว์เอ้ย เฮ้ย เอา <coughs> โอ้ย ในเวลายิงก็จะเป็นแบบละอองแบบคล้ายๆกับเวลาคุณปาร์ตี้แล้วมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเส้นๆน่ะ ริบบิ้นน่ะเศษริบบิ้นน่ะ แล้วกูจะลงไปอย่างเงี้ย ระเบิดก็ไม่มี อ้าวมันหายไปไหนเนี่ยอ้าว อยู่นี่ ไงฮะจะตายแล้วเนี่ย แม่งมองไม่เห็นเลยกูเกลียดบอสไอ้เหี้ยนี่มาก ยิงไม่เข้าด้วยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รู้ไหมครับเวลา damage critical hit ที่ผมมีตอน เรียกว่าอะไรนะตอนกินยาซูสไตล์อะไอยา critical อะบอกเลยว่า damage ก็ประมาณ ไอ้ไม่ใช่ critical hit ก็ประมาณ103กว่าๆนะ103%กว่าๆ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วแค่ 100% ก็น่าจะเพียงพอแล้วฮะแต่ผมก็ไม่ได้ใช้นะตอนนี้ผมก็สู้ด้วยประมาณ83 critical hit นะฮะ ประมาณนี้ กำลังดี ไปกูไม่อยากสู้มอนเยอะนะ สู้มอนเยอะแล้วมันตายง่ายเวลาใช้ พวก buff Magic Find บอกเลยว่า buff Magic Find ไม่มีประโยชน์นะแนะนำว่าให้อาศัยจำนวนการเคลียร์ดีกว่านะ ไม่ได้ละ item ดำ drop บ่อยนะ ใช้ได้ใช้ได้แต่จะ drop ไม่ค่อยดีอะไรแต่ว่ามัน item ดำจะ drop ถี่นะก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะกลับก่อนนะ <coughs> โอ้ย โอ้ยหวัดแดกโอ้ยนะเมื่อเช้านี้ไปโรงเรียนนะขี้แตกขี้แตนนะฮะ เป็นหวัดไม่พอขี้แตกอีกโอ้ย นะเข้าห้องน้ำไปตั้ง5 รอบอ่ะวันเนี้ย <laughs> แบบโอ้ย <laughs> เป็นอะไรที่แม่งอนาจใจมากแบบ เข้าห้องน้ำตั้ง5 รอบในวันเดียวอ่ะคิดดูคิดดู เนี่ยผมก็เอาของใส่ไว้ในเซลล์ด้วยเนี่ย ตั้งราคาสูงๆไว้กันคนซื้อนะ ผมเป็นที่พักไงเหมือนที่พักของอ่ะแต่พักยังไงแม่งก็ไม่พอมีตั้ง <coughs> 50 กองนะ มันจะไปเหลืออะไรเลย 50 กองเนี่ยอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็สำหรับมังกร pinata ก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็สามารถมีไว้สะสมได้เลยแต่บอกว่าแต่ละตัวก็ถือว่าแพงอยู่นะ ถ้า เป็นไปได้ก็ควรจะเลือกตัวที่มีคุณภาพเข้าไว้นะฮะ อย่างเช่นมังกรบล็อกเนี่ยสามารถยิงค้างได้มังกร pinata ก็ มังกรบล็อกมี Magic Find 100% นะมังกรบล็อกผมคิดว่าเป็นมังกรที่โอเคที่สุดนะแล้วสามารถยิงค้างได้ด้วยนะตัวนี้ตัวพวกเนี้ย ตัวที่เหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอินฟินิออนมังกร pinata กดที่ค้างมันไม่ยิงค้างมันจะแค่เล็งเฉยๆนะก็เป็นว่าประมาณนี้นะครับผม <coughs> สำหรับใครที่อยากจะถามอะไรนะฮะแต่ไม่ใช่ว่าถามซ้ำกันในคลิปว่าผมพูดทุกอย่างไปในคลิปแล้วอยู่ดีมาถามซ้ำนี่ผมไม่ตอบอะไรเลยนะ ผมไม่ค่อยชอบ <laughs> ทำอะไรซ้ำๆนะแบบคือผมพูดไปแล้วอ่ะทำไมต้องมาถามอีก เครียดพูดครับ <laughs> ตอนนี้ยิ่งแบบยิ่งไออยู่ฮัจจิวฮัจจิวฮัจจิวเอ้ยอันนี้มันจามนะก็ประมาณเนี้ยมังกรนี้ก็การหายใจก็จะเป็นเนี่ยผงริบบิ้นนะก็ประมาณนี้ก็ ใครที่ชอบที่ผมก็กดไลค์ด้วยนะครับและอย่าลืมนะ live stream แจกของมีวันเสาร์เว้นวันเสาร์นะ สัปดาห์เว้นสัปดาห์ง่ายๆนะสัปดาห์นี้ไลฟ์นะสัปดาห์ต่อไปอาจจะพักผมอาจจะพักหาของสัปดาห์ต่อไป ไลฟ์ต่อนะฮะก็แนะนำให้ขอเข้าขับนะผ่านในเกมนะฮะ add เพื่อนผมนะมิกุจ้านะ MIKU แล้วก็ JA นะฮะ ตัวเล็กตัวเล็กก็ดีตัวใหญ่ก็แล้วแต่มึง <laughs> เพราะยังไงแม่งก็ add ได้เหมือนกันนะฮะก็ พอแล้วก็พอเห็นผม log on เมื่อไหร่เนี่ยให้พิมพ์กระซิบผมมาว่า join club join club หรือเข้าขับเป็นภาษาไทยก็ได้นะก็อย่าลืมลง mod ไทยกันด้วยแหละนะตอนนี้ผมก็ใช้ mod ไทยเป็นหลักแล้วละกันนะจากสภาพแม่งคงจะลำบากน่าดูนะก็บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายยูฮูเดี๋ยวผมจะทำถ่ายภาพด้วยไม่ใช่